ไปเที่ยวน้ำตกกันที่นี่ก็คือน้ำตกมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีไหนมีใครเคยมาเที่ยวน้ำตกมวกเหล็กบ้างครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครั้งนี้เรามาเป็นครั้งแรกนะครับทุกคนจะบอกว่าตื่นเต้นมากเป็นน้ำตกที่เดินทางมาง่ายมากเห็นคนนั่งรถไฟมาเที่ยวที่นี่กันเยอะมากที่นี่ไม่เสียค่าเข้าด้วยนะครับทุกคนจะบอกว่าพอเข้ามาแล้วรู้สึกว่าบรรยากาศเย็นสดชื่นมากเลยครับทุกคนต้นไม้เขียวชอุ่มล้อมรอบเต็มไปหมดเลยน้ำที่นี่ค่อนข้างใสเลยนะครับทุกคนสีน้ำจะออกเป็นสีฟ้าเขียวมรกตสวยมากน้ำใสจนมองเห็นปลาเต็มไปหมดเลยใครจะมาเล่นน้ำที่นี่เขามีสาดกับห่วงยางให้เช่าเล่นด้วยนะครับที่เรามาเป็นวันเสาร์นะครับคนก็จะมาประมาณนี้เลยคนเข้าออกเรื่อยๆเลยช่วงนี้อากาศร้อนมากใครไม่รู้จะไปไหนนะครับก็ลองแวะมาเที่ยวน้ำตกมวกเหล็กกันดูนะครับที่นี่ยังสามารถนำอาหารเข้ามากินข้างในได้ด้วยนะครับแต่ว่ากินแล้วฝากเก็บไปทิ้งด้วยนะครับมาที่นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องของกินเลยนะครับทุกคนเพราะว่าด้านหน้าทางเข้าน้ำตกนะครับมีของกินของขายเยอะมากเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับกดติดตาม
ไหน ครั้ง ที่ น้ำ ใคร วัน ที่ มาก